ดิรัพพ่อของเราเรียกอะไรคะมานัวมาพ่อของเราเรียกอะไรคะปลาม้าอ่ะกระปังอ่าลงแหเข้าไปดิพี่เดี๋ยวโอ๋พอดีเนี่ยจะใช้เจ้าเดี๋ยวพี่จะได้ตัวของแกชะน้องกันจาเจงม้าจัวเนี่ยนะจาก็ตัดใจเนี่ยไม่มีลูซีประมาณนี้

เราแล้วลับไปนี่เราได้เขายานี่ยอ่าตอนอาน้าเสระคาเราเดืยดอถ้าบตอนนือขึ้นไมะไปาใชไหมรุ้มันจะดังเาายสุดมันจะเม็ออกมารสตัวหนึงเราไม่ใช้ไอ้พูดนี้เลอเราเราไม่รูจะใช้ไงเราใช้เต่แป้งละเงินบนองบนองก็บะนองแข te te un